สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะคะจ้าวันนี้ก็มาพบกับยายหมวยอีกเช่นเคยเนาะ ยายหมวยก็มาให้แนวทางรัฐบาลเวียดนาม3หน่วยบนล่างไปกลับเนาะพิเศษ ปกติ VIP ฟรีแนวทางถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านได้นะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียง แนวทางให้ท่านได้เลือกสรรตัวเลขที่น้อยลงนะคะตัวเลขเกิดจากการคำนวณและสถิติหวยที่ออกของงวดก่อนๆนะคะ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเนาะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำเนาะก่อนอื่นก่อนที่จะไปรับชมแนวทางของงวดวันที่ 11 เดือน 8 นะคะ เรามาทวนของงวดวันที่ 10 ของเมื่อวานนะคะ ใครได้ชมคลิปของยายนะคะ มีเฮนะคะเมื่อวานนะคะ รอบพิเศษออก 059 แล้วก็ 75 เมื่อวานยายให้ เด่น 57 ถ้าใครไปกลับได้เต็มๆนะคะ 57 แล้วก็ฟันยายฟันให้ 57 เลยนะคะวิ่งรูดสายสุขภาพยายให้ 57 96 มาเต็มๆเลยค่ะพี่น้องจ๋า เจาะยายเจาะให้ 34 แล้วก็ 57 57 75 มาตั้งแต่รอบแรกเลยเนาะเมื่อวานดีใจกับคนที่ได้ด้วยนะคะยายบอกทุกครั้งนะคะว่าต้องไปกลับนะคะ ส่วนข้างบนเนาะข้างบนมันก็ 059 59 มาเต็มๆเลยพี่น้องจ๋าโอ้ยกรีดสนั่นจอเลยค่ะ แถมรอบปกตินะคะ 71 นะคะ 71 ก็มาตรงๆเลยค่ะพี่น้องจ๋าดีใจกับทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ล่างมา 69 ถ้าใครไม่เชื่อย้อนไปดูคลิปเก่านะคะเมื่อวานไม่ใช่ออกแล้วค่อย มาลงคลิปนะคะ เมื่อวาน 69 รอบ 2 ก็มาเต็มๆค่ะพี่น้องจ๋าดีใจกับทุกคนด้วยนะคะ ได้ค่าปลาทงปลาทูได้ค่า กับข้าวนะคะ แล้วก็รอบสุดท้าย VIP ยังมาเบิ้ล959 ก็ยังมา 59 อีกรอบเมื่อวาน 59 โอ้โห สุดยอดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า59 มา 2 รอบเกือบแตก 3 นะคะ 3 ตัวใหญ่ให้ 359 เกือบแตก 3 ค่ะพี่น้องจ๋า อุ้ยดีใจมากเลยเมื่อวาน ถ้าใครได้ตามถ้าใครได้ดูก็ดีใจด้วยนะคะ จ้าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูคลิปของวันนี้กันดีกว่าเนาะว่ายายจะให้อะไร จ้าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาดูคลิปของงวดวันที่ 11 เดือน 8 21 กันนะคะ ว่าวันนี้ยายจะให้เด่นอะไร เด่นเด่นเด่นยายหมวยจะให้เด่น 5 กับ 2 นะคะฟันนะคะ ยายฟันให้ 58 ค่ะ 58 นะจ๊ะสายสุขภาพวิ่งรูดนะคะพี่น้องจ๋ายายให้ไป5 8 4 2นะคะสายสุขภาพวิ่งรูดนะคะ ส่วนเลขเจาะนะคะมาดูว่ายายเจาะให้อะไรบ้าง ยายเจาะให้ ก็มี58 57นะคะ92 76แล้วก็13 48แค่นี้พอค่ะแต่ละเรามาดักไว้ตัวเบิ้ล44เบิ้ล44นะคะ ฝากเบิ้ล2ตัว44กับ55อย่าลืม ดักตัวนี้ไว้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า95แล้วก็17น่าสนใจมาก ส่วน3ตัวยายฝากไว้3ตัว580นะคะเอาไปจับเล่นกันนะคะพี่น้องจ๋า298 487นะคะ487 8778นี่ออกบ่อยมาก693จับเล่นกันได้นะคะพี่น้องจ๋า ทวนใหม่นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะทางช่องเป็นเพียงแนวทางให้ท่านได้เลือกสรรตัวเลขที่น้อยลงเนาะ งวดประจำวันแนวทางรัฐบาลเวียดนามฮานอย3นอยบนล่างไปกลับนะคะฟรีแนวทางถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านได้เนาะ งวดประจำวันที่11เดือน8 21นะคะ เด่นนะจ๊ะยายทวนให้นะคะเด่น52ฟัน58วิ่งรูด58 42นะคะเจาะ58 57 92 76 13 4 4 48นะคะ เจาะให้ อีกตัวหนึ่งนะพี่น้อง มันชอบอยู่ในใจเนี่ย53ดักไว้ ก็จะมีดักเบิ้ลนะคะมี44 55 95แล้วก็17 53นะคะส่วน3ตัวก็จะมี580 298 487 693นะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะก็ขอให้พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ดี มีความสุขแคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะเฮงเฮงรวยๆนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยๆนะคะ โชคดีนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยเลขนี้เป็นเลข5นะคะ5842นะคะแคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะสวัสดีค่ะ